สองตัวนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมครับทางรายการบ่านวยกั๊ก น้อมนำสายตาท่านมาดู ศัตรูของมะยงชิด นะครับหรือว่าลำไยมะม่วง กระท้อน คือ มะแรงวันทองนะครับ คลิปที่แล้วเพิ่งทำไม่ถึงหนึ่งนาทีเต็มเลยนะครับเต็มเลยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ อ่า วิธีที่จะทำลาย แมงวันทองมีทางเดียวเท่านั้นคือดัก อย่างที่สองก็คือห่อ แต่ห่อนี้เราไม่สามารถห่อลำไยได้นะครับเราไม่สามารถห่อลำไยได้ กระท้อนห่อได้มะม่วงมะยงชิดห่อได้นะครับแต่ว่าคลิปนี้จะ ชี้ให้ท่านดูมะยงชิด มะยงชิดนี้เป็นพืชที่มีราคาดีอร่อยนะครับแต่ว่าเสียที่เปลือกบาง แมงวันทองเข้าเจาะหนึ่งตัวต่อหนึ่งลูกนั้นจะหมด ไปเท่าไหร่ ดูนะครับมะแรงวันทอง อยู่ในกล่องบ่านวยกั๊กดักไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นตัว ไม่ต่ำหนึ่งหมื่นตัวนะครับ อ่า การดักแมงวันทองนะครับ ต้องมีขวด นี้นะครับคือขวดนี้นะครับ ตัวดำๆตัวที่ดักนั้นคือขวดนี้นะครับตัวดักแมงวันทองมีขายตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับมาเรามาดูวิธีดำเนินการ บรรณกักจะสาธิตให้ดูนะครับทำง่ายๆใครก็ทำได้ราคาถูกนะครับ เชือกฟาง คอตตอนบัด มีดใช้มีดอะไรก็ได้นะครับใช้มีดอะไรก็ได้ ขวดพลาสติก หรือใช้อะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้ แต่บรรณกักแนะนำให้ใช้สองขวดนะครับขวดใหญ่กับขวดเล็ก มามาดูวิธีดำเนินการนะครับ ขวด ตัด ทำไมต้องตัดเพราะเราจะได้เห็นนะครับเราจะได้เห็นแมงวันทองเข้าหรือเปล่า นะครับเข้าไหมเราต้องตัด วิธีตัดนะครับขวดใหญ่ นับมาสามนะครับสามข้อหนึ่งสองสามถ้าไม่มี ถ้าไม่มีข้อ ก็กะเอาก็แล้วกันนะครับกะเอาตัด เรียบร้อย นะครับแบ่งแล้ว เอาหัวขวด กลับเข้าไปใน นะครับ เสร็จหนึ่งแล้วนะครับ สอง เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมตัด สามนะครับหนึ่งสองสามตัด แต่ขวดเล็กนี้บางครั้งเนื้อข้างในมันมีน้อยเราก็เอาสองข้อก็ใช้ได้นะครับทางรายการบ่านวยกั๊กจะเอาสองนะครับสองข้อตัด เรียบร้อยนะครับกลับหัวเข้าไปข้างใน เรียบร้อยนะครับสองอ้าว ทีนี้เป็นหน้าที่ของพระเอกแล้วนะครับก่อนจะถึงพระเอก เราจะต้องเชือกมัดนะครับ เชือก สองข้อครึ่งนะครับ สองรอบครึ่งหนึ่ง สองมาเฮียกินเดี๋ยวเฮียกินจะเป็นพระเอก สองครึ่ง สองครึ่ง เฮียกินนั่งอยู่ตรงนี้ดูนะครับเดี๋ยวหลานน้อยจะเป็นคนทำต่อ ตัดนะครับ แบ่งสามประหยัด
สามประหยัดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกินดูปู ต่อไปเฮียกินจะเป็นพระเอกอ้าวทีนี้จะมัดนะครับ นับมาสามข้อหนึ่งสองสามมัด แมงวันทองจะมาหาแล้วนะครับ ผูก เงื่อนนะครับเงื่อนง่ายๆ
เงื่อนธรรมดาแบบ
ลูดได้ลูดได้นะเอาให้ลูดได้นะ
แล้วก็
อ่าดูนะครับ อย่างเงี้ย มัดอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆอย่างนี้แหละ ขอมันลูดได้นะ ขอมันลูดได้ อ้าวเสร็จไปหนึ่งแล้วนะพระเอกแอนแอนแอนอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกินถือไว้อ่ะ ถือไว้นะครับโอเค อ้าวสอง สองนะครับนับ สองครึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย
แล้วก็มัดนะครับ
เดี๋ยวเฮียกินลอกเฮียกิน เออลอกเฮียกินสองครึ่งนะครับเอาละนี่ แบ่งสาม
แมลงมันจะจับเข้าไปมันก็จะไปติดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้แมลงมันก็จะออกมาไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเฮียกินจะแสดงต่อนะดูดูปู่เฮียกินถอยไป นะครับสังเกตดูปู่สอนนะครับเดี๋ยวเฮียกินจะทำแล้วหลานจะเป็น ผู้สาธิตรายการต่อไปนะครับ มา มาโอเคเดี๋ยวเฮียกินห่างไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกินถอยไปเฮียกินดูปู่คุยนะครับ อ้าว ได้แล้วนะครับ สี่สิบห้าองศามุมเอียงเหตุผลกันฝนสาดนะครับน้ำยาอยู่ข้างในไม่เสีย เอาละทีนี้ จุดละ พระเอกออกมาแล้วนี่ อ้าวผู้ช่วยนะครับ อ่าเฮียกินมาถือครับอ่าถือไว้ครับอ่าหันหน้าไปทางนู้นเอียงเอียงเอาละเออนั่งอย่างนั้นก็ได้มา เอาละ เสร็จหนึ่ง จะเห็นว่าแมงวันทองสองตัวมาแล้วนะครับมาแล้วมันเหม็น ในสายตาของเรามันหอมนะครับ ขวดที่สอง ใส่ขวดเล็กจบอ่ะ ถือ ถือนะครับเอาละ เอายกให้ผู้ฟังผู้ชมดูนะครับ
นี่ครับใส่เข้าไปแบบไหนก็ได้ครับ
เออ เออมา
ขอแค่เดียว
เอาละเอาละทีนี้ เสร็จรายการดูมาแล้วนะครับเราก็ผูก ท่านจะต้องเข้าใจว่าแมงวันทองนี้มันจะชอบธรรมชาตินะครับชอบธรรมชาติถ้าเรามัดสั้นมันจะไม่ชอบมันจะให้ลมพัดอย่างนี้นะครับอ่ะลบเออโยกไปอ่ะอย่ากินมัดตัวนู้นเออมัดเลยครับมัดเลยอ่ะ ท่านจะเห็นว่า หลังจากผูกแล้ว ไม่ถึงห้านาทีเข้าแล้วนะครับ ไม่ถึงห้านาทีเข้าแล้ว
ไม่ถึงห้านาทีตัวนึงก็จะเข้าเลย
ในหนึ่งวันดูมีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เออเอาละครับทางกี่นาที
มากกว่าหนึ่งร้อยตัวครับ
ทางรายการบ่านวยกั๊กหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าที่แนะนำให้ท่านผู้ฟังผู้ชมที่มีพืช
อันนี้คือวิธีบ้านๆ
ผลไม้ที่อยู่ในบ้านของท่านหรือสวนของท่านทำตามบ่านวยกั๊กนะครับ ขวดหนึ่ง คัตเติ้ลบัต มีด ผลไม้ของท่านจะยืนยง ขายดีมีราคาลูกโต นะครับคุ้มค่ากับการลงทุนทางรายการบ่านวยกั๊กหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะมีคุณงามความดีไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอ
ปู่ครับติดให้เขาดูไหมครับว่าผลงานเป็นยังไง
ดู นะครับ
ผลจะสวยงามนะครับ
มายงชิด อ่ามายงชิดนะครับอ่า ดังที่ท่านเห็นนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ว้า